สวัสดีครับพบกับสวนผักตาสิทธิ์อีกแล้วครับวันนี้ผมจะมาผสมปุ๋ยนะครับให้ทุกคนดูนะครับเผื่อเป็นความรู้สำหรับมือใหม่ต่อไปนะครับผมจะผสมไว้ใช้กับสวนผักของผมเองนะครับว่าวันนี้นะครับผมก็จะผสมในส่วนของอัตราส่วนของปริมาณปุ๋ยอยู่ที่10ลิตรนะครับจะมีทั้งปุ๋ย A และก็ปุ๋ย B นะครับเขาก็จะ เขียนกำกับมาให้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะใช้ A ส่วนฝั่งนี้ B ส่วนฝั่งนี้นะครับน้ำนะครับที่เราจะใช้นะครับก็จะต้องเป็นน้ำที่สะอาดนะครับก็จะเป็นน้ำดื่มน้ำถังอย่างนี้แหละครับ อันนี้ผมเตรียมแล้ว10ลิตรนะครับ แล้วต่อไปทางนี้ผมก็จะ เริ่มทำให้ทุกคนดูเลยนะครับถ้าเป็นกระติกแบบนี้นะครับมันจะมีอัตราจำนวนลิตรบอกอยู่แล้วว่าใส่ได้กี่ลิตรกี่ลิตรนะครับอันนี้ใส่ได้อยู่ที่7ลิตรนะครับ เราก็เทลงไปเลยนะครับ ภาชนะที่เราใช้ตอนนี้ก็คือ เอาที่เราหาได้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเป็นถังที่สวยๆนะครับก็เราก็เอาไอ้ที่เราสะดวกพวกกะละมังที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ ในส่วนของ สารตกค้างมันก็ไม่ได้เป็นผลอันตรายต่อกับร่างกายของเราครับ ตอนนี้เตรียมน้ำทั้งสองถังเสร็จแล้วนะครับก็อันนี้10ลิตร10ลิตรในส่วนของปุ๋ย A นะครับ ก็มันจะมีอยู่3อย่างครับ A1 ครับ A2 A3 เราจะแยกถังกันนะครับในส่วนของ B ก็จะมีอยู่4อย่าง B1 B2 B3 และก็ B4 นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการผสม เริ่มตามลำดับนะครับจาก A1 นะครับ ไปเลย นี่ครับใส่ไปแล้วนะครับ เราก็จะมีตัวคนนะครับ นี่ แป๊บเดียวเขาก็ละลายแล้วครับตัวนี้ ต่อไป A2 นะครับ ไปเลย ปุ๋ย A จะเป็นลักษณะสีดำๆนะครับทุกคน ต่อไป A3 นะครับ ใส่ไปเลย คนให้เข้ากันนะครับทุกคน โอเคครับปุ๋ย A ก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของขั้นตอนของปุ๋ย B นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ B1 ก็คนให้มันละลายเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปจะเป็น B2 นะครับ ต่อไปจะเป็น B3 นะครับ พอเราใส่ B3 ไปน้ำก็จะเป็นลักษณะสีเขียวนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็น B4 เราก็จะคนอย่างนี้ไปครับให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้สักพักเหมือนกันครับให้เขาละลายเต็มที่ ครับในส่วนของขั้นตอนการ รอให้มันละลายดีนะครับก็เสร็จสิ้นแล้วนะต่อไปก็เราจะมากรอกเข้าสู่ภาชนะนะครับ พวกขวดน้ำดื่มเราก็ได้นะครับ กรอกเก็บไว้ในที่ร่มนะครับนี่นะครับก็ ดูนะครับลักษณะปุ๋ย นี่ เราไม่ต้องกรอกเต็มนะครับตอนเราจะใช้เราต้องเขย่าก่อน ก็อัตราขวดนี้ก็ประมาณ600มิลลิลิตรนะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ไปจนหมด จนหมดปุ๋ย ต่อไปเราก็มากรอกในส่วนของปุ๋ย B ครับ ก็ ใช้เหมือนกัน ดูนะครับนี่ ปุ๋ย B นะครับก็จะเป็นลักษณะสีเขียวๆ ก็จะกรอกอย่างนี้เลย ครับตอนนี้เรากรอกเสร็จแล้วนะครับลิตรนะครับปุ๋ย A ก็จะได้อยู่ที่18ขวดนะครับปุ๋ย B ก็อยู่ที่18ขวดเหมือนกันปริมาณ10ลิตรนี้นะครับเราสามารถใช้ในส่วนของกล่องโฟมลักษณะของกล่องกุ้งครับได้120ถึง140กล่องในส่วนของขั้นตอนการผสมปุ๋ยนะครับก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามทางแชทได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ